สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมดรธีรวัฒน์ ลิมปิบันเทิง ประธานกรรมการบริษัทสยามเดนโซแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด สำหรับวันนี้นะครับผมอยากจะมาขออธิบายเกี่ยวกับแนวคิดการผลิตแบบเดนโซนะครับ จากสถานการณ์การแข่งขันทางธุรกิจที่สูงขึ้น รวมถึงสภาวะโลกร้อนที่รุนแรงมากขึ้นในปัจจุบัน เดนโซเรานะครับตระหนักถึงภาวะการแข่งขันที่รุนแรง แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่เกิดจากก๊าซเรือนกระจก เพื่อรับมือกับปัจจัยดังกล่าว เดนโซเราจึงมีแนวคิดด้านการผลิตที่เรียกว่า Lean and Clean Manufacturing นะครับ ซึ่งมีพื้นฐานสำคัญ สาม ประการนะครับ ประการที่ หนึ่ง ก็คือการลดความสูญเปล่าในด้านการผลิต และปรับใช้ระบบ automation เท่าที่จำเป็น กล่าวคือเดนโซของเรานะครับ จะไม่ใช้ automation มาทดแทนแรงงานคนในทันที แต่ว่าเราจะปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต โดยกำจัดความสูญเปล่าในการผลิตก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของพนักงาน หรือว่าการทำงานของเครื่องจักร จากนั้นนะครับ เมื่อค่าแรงมีการปรับตัวสูงขึ้นณจุดหนึ่ง เราถึงจะทยอยปรับเปลี่ยนแล้วก็นำระบบ automation เข้ามาประยุกต์ใช้ ในกระบวนการที่มีความคุ้มค่ามากที่สุดก่อน และทำให้การทำงานนี้ร่วมกันทำงานกับพนักงานนะครับ ก่อนที่เราจะปรับเปลี่ยนไปใช้ระบบ automation เต็มรูปแบบในอนาคตนะครับ ประการที่ สอง ก็คือเดนโซของเรามีการปรับปรุงการใช้พลังงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงกิจกรรมการผลิตอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ หรือว่าการลดความสูญเปล่าของพลังงานที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับ จนถึงการพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างเช่น การลดขนาดของเครื่องจักรลงให้เหมาะสมกับการผลิตในเมืองไทย เพื่อเป็นการประหยัดทั้งการใช้พลังงาน และก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตไปในเวลาเดียวกันนะครับ และสุดท้ายประการที่ สาม ก็คือ การปรับแล้วก็เปลี่ยนไปใช้พลังงานหมุนเวียนเท่าที่จำเป็นในขั้นตอนสุดท้าย หลังจากที่เราลดการใช้พลังงานให้เหลือน้อยที่สุดแล้วนะครับ ภาพนี้นะครับ ภาพต่อไปนี้เป็นการแสดงถึงกิจกรรมที่เดนโซเราได้มีความพยายามในการที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาโรงงานของเรา เพื่อนำแสงอาทิตย์มาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าใช้ในโรงงาน รวมถึงการดักจับนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานกลับมาใช้ในกระบวนการผลิตใหม่ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากเดนโซประเทศญี่ปุ่นของเรานะครับ รวมถึงการนำระบบ ไอ โอ ที มาช่วยในการประมวลผลการผลิต วิเคราะห์การใช้พลังงาน และก็ความผิดปกติที่เกิดขึ้นในการในโรงงานที่เกิดขึ้นนะครับ และสุดท้ายอีกหนึ่งกิจกรรมที่เดนโซเราอยู่ในระหว่างการดำเนินงาน ร่วมกับภาครัฐและองค์กรภายนอกก็คือ โครงการ อี อาร์ ซี Sandbox สอง นะครับ ซึ่งเป็นความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ในการที่จะจำลองการซื้อขายและส่งผ่านพลังงานหมุนเวียน เดนโซเราพยายามนะครับที่จะนำเสนอรูปแบบที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ เอส เอ็ม อี ในเมืองไทยได้ด้วย ซึ่งถ้าหากโครงการนี้สำเร็จนะครับและเป็นรูปธรรมขึ้นมา ทางเดนโซ่ของเราก็คาดหวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยให้ภาคอุตสาหกรรมในเมืองไทย สามารถเข้าถึงและใช้พลังงานหมุนเวียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ประเทศไทยของเราสามารถยกระดับได้ทั้งด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และสามารถดึงดูดการลงทุนได้ในเวลาเดียวกัน โดยประยุกต์ใช้แนวคิดที่ผมกล่าวถึงคือ Lean and Clean Manufacturing ได้แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเราสามารถใช้ความท้าทายนี้ รวมถึงองค์ความรู้ที่เรามีอยู่ ในการที่จะพลิกวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นการสร้างโอกาสทางด้านการค้า ด้วยการยกระดับมาตรฐานชิ้นส่วนของไทย ให้สามารถส่งออกไปขายยังภูมิภาคต่างๆ อย่างเช่น ภูมิภาคยุโรปนะครับ ซึ่งเริ่มมีการใช้มาตรการด้านสิ่งแวดล้อม บังคับใช้กับสินค้าที่ผลิตทั้งในสหภาพยุโรปเอง และนำเข้าจากภูมิภาคอื่นๆ ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ ดรธีรวัฒน์ลิมปิบันเทิงนะครับท่านท่านประธานกรรมการบริษัทสยามเดนโซ่แมนูแฟคเจอริ่งจำกัดนะครับ